ทีบดินทร์ตัวด่วนค่ะ
ไออันนี้คู่60เองเหรอเสีย
58
คู่60เนี่ย
ตอนไหนอะ
33อ่ะ
360
มันเป็น100กว่า
สนาม1 Advance คู่ 106 รัชดาพรจากไผ่ยิม สนาม1 Advance คู่ 106 รัชดาพรจากไผ่ยิมรายงานตัวด่วนค่ะ คู่ 107 กิษณุกิษณะ จากเพลกาว
อ้าว เออ ได้ยาวๆไป เออ เร็ว เร็วเร็วอย่า
เอาก่อน
พิมพ์มาแล้วพิมพ์
เออ เอา เออ อ้าว
ก็ที่เป็นแห่งชาติไงที่ว่าแต้มนำ
เออ
อุ้ย
อุ้ยไปทำอะไร
ยังไม่จับ ได้ขาแล้วได้ขาแล้วได้ขาแล้วเดินเดินเดินได้หลัง
เออ
กดกด ขาสอดขาสอด
ขาต่อเลย
ขาสอด ยกขึ้นยกขึ้นเอาตัวยกขึ้น
ทำไมอ่ะพอเราจะได้เขาเบรกเกียร์ เปลี่ยนขาหน้าเยอะๆหน่อย เออ
ต่อยได้พิมพ์
เออ เออ
พิมพ์เร็วพิมพ์ต่อยได้
ทำไมไม่ต่อยเลยอ่ะ
มัดไว้
เออ
ย่อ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 
อ้าวทำไมอ่ะ สองแต้มเอง
พิมมีเป้าเดียวพิมพิมต่อย
พิมเตะดีเตะดีเตะดี
เตะ
เออ
ไม่ต้องหลอก ระยะไม่ถึง สลัดดอกสลัดดอก เฮ้ยได้ปะ
ไม่ยอม
นักกีฬาชาย advance นะคะรุ่น
กดไว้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 ขึ้นหลัง
ขึ้นหลังเลย
ขึ้นหลัง
ขึ้นหลังขึ้นหลังเร็ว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 
หลังพิมพิมเร็วพิมขึ้นหลังเร็ว
ขึ้นไม่ได้ โอ้ติดแผล
สนาม1 advance คู่ 105 ชนิสา ศรีรัตน์
แต้มเดียวเอง
จาก PTR เทควันโด
ที่ได้โป้นะ
แรกเป็นสี่